เอาล่ะ ส่งมันมาเลย พวกเธอก็รู้ว่าห้ามใช้โทรศัพท์ในห้องเรียน ไอ้กฎห้ามพกโทรศัพท์นี่มันน่าเบื่อจริงๆเลย อุ๊ยหวังว่าหน้าจอจะไม่แตกนะ โอ้ไม่นะ หน้าจอทั้งหมดแตกเป็นเสี่ยงๆเลย ขอโทษด้วยนะ แต่สงสัยเธอต้องไปซื้อเครื่องใหม่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะได้ตอบแชทในห้องเรียนด้วยหน้าจอที่แตกไปแล้ว ถ้าคุณอยากจะแกล้งให้หน้าจอแตก เพียงแค่ใส่เจ้าสิ่งนี้ไว้บนโทรศัพท์ของคุณ ดูสมจริงมากเลยใช่ไหมล่ะ ภารกิจลุล่วง อะไรกัน เธอเอามันผ่านครูสมิธมาได้ยังไงเนี่ย ครูสมิธดูเหมือนจะมีช่วงเช้าที่ไม่ค่อยโอเคนะ แล้วเวลาที่คุณเหนื่อย จะมีวิธีการสอนแบบไหนที่จะดีไปกว่าการใช้สไลด์ ซวยละ ฉันลืมสายไว้บนรถ ขอเวลา 3 นาที เดี๋ยวมานะทุกคน การรอแบบนี้มันก็ไม่ช่วยให้นักเรียนหายง่วงเลย จริงไหม โอเค รับ M&M นี้ให้ได้ และฉันจะให้เธอ 5 บาท เจ้าเม็ดเมื่อกี้นี้มันไปเปิดเครื่องก๊อปปี้เอกสารงงั้นเหรอ มันเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย จริงไหม เร็วเข้า ก๊อปปี้หน้าฉัน ก๊อปปี้หน้าฉัน พระเจ้าช่วย นี่มันตลกจริงๆเลย หน้าของฉันดูประหลาดสุดๆ เฮ้ ครูสมิธทิ้งแล็ปท็อปของเขาไว้ แกล้งเขาด้วยเครื่องก๊อปปี้เอกสารดีกว่า ระวังเอาไว้นะครู สาวๆที่กำลังเบื่อพวกนี้กำลังจะทำเรื่องที่สร้างสรรค์มากๆ สวัสดีค่ะครูสมิธ ฉันเจอสายแล้ว เดี๋ยวจะต่อเจ้านี่เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็จะมาเริ่มเรียนกับเครื่องโปรเจคเตอร์กัน แปลกจัง ทำไมไม่มีอะไรบนหน้าจอขยับเลยล่ะ เป็นที่เมาส์หรือเปล่า ปะโถ มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านี่เนี่ย พอกันที ฉันพร้อมจะโยนเจ้าของโง่ๆนี้ออกไปนอกหน้าต่างแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันจอปลอมเหรอ ใช่แล้ว ครูโดนหลอกเข้าเต็มๆเลยครูสมิธ ฉันยอมรับว่านี่เป็นการแกล้งที่ฉลาดมาก แต่พวกเธอก็จะต้องโดนทำโทษ
สงสัยจังว่าดนตรีช่วยเพิ่มความอยากอาหารหรือเปล่า เพราะฉันอยากกินฮอทดอกสุดๆเลย เจ้าพวกนี้ก็น่ากิน ต้องใส่ซอสมะเขือเทศซะหน่อย และมัสตาร์ดด้วย นี่คืองานศิลปะของแท้เลย น่าอร่อย <gasps> เกือบลืมเลย ดูฮอทดอกน่าอร่อยนี่สิ อาหารกลางวันฟรี ฉันไม่ควร ล้อเล่นน่ะ ฮะ โทมัส กลับมันนี่เลยนะ เขานี่ตะกะสุดๆเลย ชอบฮอทดอกนักใช่ไหม เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน แต่ก่อนอื่นฉันต้องใช้ไม้เสียบ แล้วก็ฮอทดอกหั่นครึ่ง Perfect เอาไม้จิ้มตรงปลาย และอีกไม้จิ้มที่ด้านล่าง จับไว้แล้วราดด้วยซอสมะเขือเทศ เทไปเยอะๆเลย ดูเหมือนนิ้วเกือบหลุดออกมาเลยว่าไหม โทมัสจะคิดแบบนั้นแหละ โดนอย่างจังเลย โทมัส ช่วยฉันด้วย นิ้วฉัน ว้ายเลือดพุ่งออกมาเยอะมากเลยอะ ฮะหัวเราะทำไมอะ ว้า หยุดทีเถอะ ดูสิโทมัส ฉันไม่เป็นไร นี่มันฮอทดอกเห็นไหม เนียนอยู่นะว่าไหม การเตรียมพร้อมออกไปเที่ยวกลางคืนอาจจะเป็นเรื่องเครียด โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย เธอไม่ได้กำลังคิดจะไป ห้องน้ำใช่ไหม ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี สตาร์ทเครื่องยนต์ของคุณ ฉันชนะแน่นอน งั้นเหรอ ข้ามศพฉันไปก่อน ไงก็เหอะ พร้อมแล้ว ไปได้ และเบลล่าไปถึงก่อน ฮะ เบลล่า ไม่ โอ้ย ไม่ยุติธรรมเลย เธอกวนประสาทชะมัด เธอต้องโดนแกล้งคืนแล้วล่ะ แต่จะทำอะไรดีอะเธอต้องเอากุญแจไปด้วยนี่ใช่ไหม มันก็คงหยิบยากนะถ้าอยู่ในน้ำอะ เติมน้ำเลย และเพื่อให้ดูมีอะไรมากขึ้น มาคว่ำแก้วกันเลยดีไหม และเลื่อนไปไว้บนโต๊ะ ว้าว ฉันนี่เก่งจริง ไปดีกว่า เช็คก่อนว่าของครบ เฮ้ย นี่กุญแจฉันเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มานี่ ไม่ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเร็ว เตรียม คลิก ชุดฉัน ผมฉัน ทุกอย่างของฉัน ดูเหมือนว่าฉันคงไม่ได้ออกไปไหนเร็วๆนี้แล้วล่ะ ฉันจะฆ่าสตีเว่น เฮ้ย แต่ต้องไปเช็ดตัวก่อน ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความสุขจากการซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาไว้ที่บ้าน พอดีกับโต๊ะของฉันเลย ว้าว เฉิดฉายสุดๆ เราจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะ เรามีเวลาทั้งวันเลย ฉันเช็ดตรงนี้ให้นะ ดูเฉิดฉายเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย คุณคอมพิวเตอร์ วันนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ ฉันมีของพิเศษมาให้ละ หรืออันนี้ดีล่ะ ตรงนี้ดีสุด เฮ้ย ขอฉันใช้หน่อยได้ไหม ไม่ ฉันยุ่งอยู่ แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ก็คือไม่เบลล่า เอาล่ะ ออกไปได้แล้ว นั่นแหละ แบบนั้น ไม่มีใครแตะคอมพิวเตอร์ล้ำค่าของนายได้ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน หน้าจอหลอกๆนี่น่าจะทำให้เขาตกใจได้ ของหมูหมู แย่จังที่ไม่มีป๊อปคอร์นด้วย และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด <gasps> สตีเวน เบลล่า ฉันมาแล้ว อะไรอ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ อะไร ไม่ ทำไมนะ ทำไม คอมพิวเตอร์ของฉัน เธอยังหัวเราะอยู่ได้ยังไงฮะ เช็ดน้ำตาซะ มันเป็นแค่ screen saver โอ้ยไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต งั้นตอนนี้ฉันขอทำงานได้ไหม แต่ถ้าทำให้มันเป็นรอยแล้วก็ฉันสาบานเลยว่า นี่เป็นความผิดพลาดสุดๆ
เฮ้อวันสอบนี่มันแย่สุดๆเลย ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรสักอย่าง ดูลาน่าสิ ขอดูคำตอบบ้างได้ไหม ก็แล้วแต่ละกัน ถ้างั้นก็แอบดูเอาเองก็ได้ นี่ทำอะไรน่ะ ตั้งใจทำข้อสอบตัวเองไปสิ สงสัยคงต้องใช้แผนใหม่ ด้วยตัวช่วยแห่งดวงตาที่3ที่รู้จักกันในนามว่ากล้องมือถือนั่นเอง perfect เลย ดูเหมือนจะไม่มีผลอย่างที่คิดแฮะ คุณครูไม่เห็นสนใจคุมสอบพวกเราเลย ถ้างั้นฉันจะทำอะไรก็ได้ ทุกอย่างเรียบร้อยนะนักเรียน ได้เวลาส่งข้อสอบแล้ว อดัม โธ่เอ้ยคิดว่าจะได้ผลซะอีกแต่คิดผิดไปถนัดเลย ใกล้หมดเวลาแล้วด้วยสิ คงต้องเริ่มเดาเอาแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ลาน่า อะไรอีก อยากดูอะไรเจ๋งๆไหม ฮะ อ้า ดินสอมันกำลังแทงทะลุแก้มฉันไปแล้วนี่ไงเจาะทะลุเนื้อฉันไปสดๆเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ควรเผลอหลับในนี้นะ ได้ผลจริงแฮะ ลาน่าสลบไปแล้วทางสะดวก